เงียบได้ไหมครับ เงียบได้ไหมรู้สึกหนูเริ่มเริ่มวุ่นวายไหมตอนนี้ <laughs> รู้สึกเริ่มกระดุกกระดิก อ่ะเดี๋ยวเงียบได้ไหมครับ หนึ่ง สองสาม เงียบนะบอกแล้วว่าเราต้อง ตั้งใจเรียนวันนี้หนูมา ค่าน้ำมันรถไหนค่าอาหารไหนอะไรอีกนะน้องต้องต้องตั้งใจนะต้องตั้งใจอ่ะทีนี้ดูในข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งเป็นการทำบทสนทนานะบอกเลยว่าทำบทสนทนาปั๊บเราจะต้องรู้ว่าใครเป็นคนพูดพูดกับใครแล้วพูดเมื่อไหร่นะครับพูดเมื่อไหร่อีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือพูดที่ไหนนะอันนี้ก็จะต้องรู้ให้ได้ว่าเขาเนี่ยพูดกันที่ไหนนะครับทีนี้เลยข้อที่หนึ่งครับ I am twelve years old David พูดกับ Solly Solly จะถามเดวิดว่าไงไม่รู้แต่เดวิดบอกว่า I am twelve years old Solly ถามเดวิดว่า How old are you? How old are you? แปลว่า อายุคุณเนี่ยเท่าไหร่แล้วแต่ถ้า how are you แปลว่าอะไรครับ How are you? สบาย ดีไหมใช่ไหม How are you? How are you? อันนี้เดี๋ยวให้ไปอีกนะ How are you? สบายดีไหม How have you been? How is it going? นะครับ สามประโยคนี้แปลว่า สบายดีไหมนะครับสบายดีไหมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้หนูไม่จำเป็นจะต้องถามแค่ว่า how are you today? How are you today? How are you today? I'm fine, thank you, and you แค่นี้หนูไม่ต้องเป็นจะต้องถามแบบนี้ต่อไปนี้หนูถามเพื่อนปั๊บ how is it going? How have you been? นะครับตอบได้หมดเลยแล้ว ถ้าเราจะตอบว่าสบายดี ฉันสบายดีปกติที่หนูตอบกันก็คือ I'm I'm fine ใช่ไหม I'm fine I'm fine I'm fine ทีนี้มันไม่ได้มีเฉพาะ I'm fine อย่างเดียว I'm อะไรอีก I'm I'm okay I I feel well อะไรอีก I'm I'm so so ก็ได้ so so ว่าอะไร เคยเจอคำว่า so so ไหม How are you today? I'm so so หมายความว่า ก็ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ หมายความว่าก็ไม่ได้ดีและก็ไม่ได้ร้าย ก็ถือว่ายังเป็นในเชิงที่โอเคอยู่ใช่ไหม I'm so so I feel well I'm okay I'm fine อะไรอีก อ่าได้ I'm happy ก็ได้ฉันมีความสุข เป็นไงบ้างวันนี้อ่ะฉันมีความสุข I'm happy เห็นไหม ได้ตั้งหลายตัวเลย เห็นไหมครับหนูไม่จำเป็นจะต้องตอบแค่ I'm fine I'm fine I'm fine นะตอบ I'm okay I feel well I'm so so I'm happy นะหนูตอบได้หมดเลยนะครับ โอเคนะ อ่ะทีนี้ ดูในข้อที่หนึ่งนะก็บอกว่า I am twelve years old ก็ตอบว่า How are you โอเคนะอ่ะต่อไปข้อที่สองตอบเลยไม่ต้องคิดอะไรมากข้อนี้ I went to school late because I I miss the bus นะแปลว่าฉันไปเรียนสายเพราะว่าฉัน ตกรถใช่ไหมครับ miss แล้วตามด้วยรถแปลว่าตกนะไม่ได้หมายความว่าหนูนั่งริมหน้าต่างแล้วก็กระโดดลงไปนะหมายถึงว่าไปไม่ทันรถนั่นเองอ่ะทีนี้ดูในข้อที่สาม What is the eighth month of the year? What is the eighth month of the year? ใครสามารถท่องเดือนทั้งสิบสองเดือนเป็นภาษาอังกฤษได้วิ่งออกมาหนึ่งคน อ่ามาแล้วเห็นไหมนี่แหละประเทศไทยต้องการเด็กแบบนี้ครับเราไม่ต้องการคนเก่งครับคนเก่งประเทศไทยมีเยอะด็อกเตอร์มีเยอะวิศวะมีเยอะเราต้องการคนกล้าครับ เห็นไหมเขาสองคนนี้คือผู้กล้าของอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับโอเคเดี๋ยวน้องผู้ชายมายืนทางนี้ก็ได้ครับ อ๋อ โอไปสองคนอายืนทางนี้ก็ได้ครับ หน้าหน้าน้องเศร้ามากเลยครับ ที่บ้าน ตีมาหนูแล้วครับเมื่อเช้าปรับหน้าผมไม่ดีเลย <laughs> หน้าผมน้องไม่ balance กับผมน้องเลยนะ มีมีกิ๊บไหมเหน็บเหน็บกิ๊บให้เขาหน่อย ชื่อน้องอะไรครับ อะ น้องตุ้น ชื่อน้องตุ้น มาจากโรงเรียนอะไรครับ
บ้านกูครับ
บ้านกู กอไก่สระอู อ๋อบ้านกูได้ยินบ้านกู ตกใจ มาจากไหนบ้านกู บ้านครูนะโอเคน้องชื่ออะไรครับ
เกมค่ะ
น้องเกมเกมมาจากเรียน
บ้านวังปลิงค่ะ
อะ
บ้านวังปลิงค่ะ
บ้านบางปริง วังปริงอ๋อแล้วอยู่ตำบลเดียวกันไหมสองเรียนนี้ น้องอยู่ตำบลอะไรครับ
ตำบลชารัตค่ะ
ตำบลชารักน้องอยู่ตำบลอะไรครับ
องค์ชาลูครับ
อ๋อตำบลคลองเฉลิมอันนี้ตำบลชารัตอยู่อยู่ใกล้กันไหมครับสองสองตำบลนี้
ครับ
มีน้องข้าวกระดูกหมูไหมนี่ ไม่ใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวให้ให้เขาท่องก่อนหรือตัวเองจะท่องก่อน ไอ้ตอบเขาท่องก่อนนะอ่าโอเคเดือนแรก
January February March April May June July August September October November December.
เครียดเลย น้องเบาเราเครียดเลย ถูกไหม อ่ะเพื่อนท่องบ้าง
January February March April May June July August September.
ก็สั่นครับก็สั่นก็สั่นเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆครับ บอกคาถาเลยครับ เมื่อเที่ยงกินสตอมา น้องไปสาหัวเองที่บ้านนะครับ อ่ะต่อไป
January
นั่งใหม่เลยเหรอ อ๋อตั้งตั้งตั้งสมาธิดีตั้งสมาธิดีหนึ่งสองสาม
January February March April May June July August September October November December.
โอเคครบสิบสองทีนี้เดี๋ยวน้องลองท่องจากธันวาถึงมกราให้ฟังหน่อยสิ เอานี้ดีกว่าเอานี้ก่อนมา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  ให้น้องท่องภาษาอังกฤษให้เพื่อนแปลเป็นภาษาไทยโอเคไหมอ่ะเดือนแรก
January มกรา
คมหายไปไหน เอาไหมเอาไหม
January มกราคม February กุมภาพันธ์
นึกว่ากุมภาคม สาม
March
อย่าช้าเร่งเลย ท่องต้องไว้หนึ่งสองสามสี่ห้ารู้อะไรบ้างนะโอเคไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสาม
January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนา
คมหายไปไหน คมกันเลย มีนาคม ในปฏิทินบ้านหนูก็เขียนแต่มีนาเดียว มกราคมกุมภาพันธ์มีนา เอาเอาเอามีนาเลย
March
เดี๋ยวน้องออนไลน์ครูไปแล้วตอบทางไลน์ก็ได้นะครับ อ้าวมกรากุมภา มกราคมกุมภาพันธ์
มีนา มีนาคม
<laughs> มีนามีนาคมโอเคนะต่อไป
April เมษา เมษายน
ทำไมหนูปฏิทินเขาเขาไม่ใส่ตัวท้ายมาให้อยู่ไง เอาไหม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 เอาให้แบบ perfect เลย
April
เอาเอาเอาเดี๋ยวนะ น้องน้องหายใจเข้าลึกๆยืนนิ่งยืนนิ่งหายใจเข้าลึก หายใจเข้าลึก แล้วค่อยๆปล่อยออกมา ยังเหมือนเดิม อ่ะหนึ่งสองสามมกราใหม่หนึ่งสองสาม
January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน May
นี่ โรงเรียนน้องนั่งอยู่ตรงไหนครับนั่งอยู่ทางไหนไหนใครมาโรงเรียนเดียวกับกับเพื่อนบ้างบ้านบางครู อ่ะมามาช่วยเพื่อนคนหนึ่งซิใครก็ได้มาเร็ว ช่วยเพื่อนคนหนึ่งใครก็ได้มาหาตัวช่วยให้นะอ่ามาแล้วเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวมาช่วยเพื่อนนะครับ อ่าวิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลย ทำไมคนหนึ่งขายาวคนหนึ่งขาสั้น อ่าวิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลย วันนี้เพิ่งเคยเห็นกางเกงนักเรียนขายาว ถ้าสมัยกูมีแบบนี้บ้างนะ เผื่อไปตัดขาดีฟ ชื่อน้องอะไรครับ
นรทิพย์ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเรียนเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนจะแปลให้ฟังน้องมาอยู่ทางนี้ครับ น้องมาอยู่ทางนี้เออเดี๋ยวให้น้องผู้หญิงบอกภาษาอังกฤษน้องแปลภาษาไทยนะโอเคหนึ่งสองสาม
January
มกราคม
February
กุมภาพันธ์
March
มีนาคม
April
เมษายน
May
พฤษภาคม
June
มิถุนายน
July
กรกฎาคม
August
สิงหาคม
September
กันยายน
October
ตุลาคม
November
พฤศจิกายน
December
ธันวาคม
January February
แปล ให้แปล เอาไว้หนึ่งสองสาม
January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน May ตุลา กันยายน
เขาคงไม่ถนัดภาษาไทยน้องบอกภาษาอังกฤษก็ได้นะให้เพื่อนภาษาไทยนะอ่าเดือนแรก
January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน June พฤษภาคม July มิถุนายน กรกฎาคม
มึนหัว เอาใหม่เมื่อกี้เดือนสิงหาคมว่าไงนะภาษาอังกฤษ แบบนี้ดีกว่าเราแข่ง เราแข่งหาผู้ชนะคุณจะบอกภาษาไทยแล้วไม่ไปอยู่ที่ใครให้บอกภาษาอังกฤษนะอ่ะสามคนยืนเรียงแถวอ่าอ่า เรียงแถวเรียงแถว อ่ะเดี๋ยวนะ พฤษภาคม อันนี้แค่ตัวอย่าง พอคุณนับหนึ่งสองสามปั๊บถ้าตอบไม่ได้แสดงว่าแพ้นะเอาไหม มกราคม
January
กุมภาพันธ์
March
อันนี้อันนี้แค่ตัวอย่าง หลังจากนี้เอาจริงแล้วนะ มกรายน
January
ไม่มี เดือนมกรายนที่ไหนมี อย่าเชื่อนลูกอย่าเชื่อนตั้งสติก่อนสตาร์ทนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ไว้ใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัย โอเคไหม เอาเอิญนะเอาเอิญ ถ้าตอบไม่ถูกให้แลพระเบิน ท่านว่าคม
December
สิงหาคม
October.
ผิดแล้วอ่ะเราแยกแยกไว้ปานี้ก่อนอ่ะผิดแล้ว เมษายน
May.
ผิดแล้ว มาอยู่ตรงนี้ก่อน อ่ะทีนี้ตัวเองต้องแข่งกับตัวเองแล้วนะ ทำหน้างงมากเลยอ่ะ พฤศจิกายน
November.
น้องทำหน้าเหมือนจะร้องอ่ะ ตั้งสติแต่ลูกไม่ได้ฆ่าโคนี่ เอาใหม่ November เดือนอะไร
พฤศจิกายน
มกราคม
January
เมษายน
June
มิถุนาคม มกราคม
January.
กุมภายน
ไม่มี
เออนะตอบฉลาดเอาปรบมือพ่อหน่อยเร็วนะครับอ่ะปรบมือพ่อหน่อยเดี๋ยวมีมีขนมน้องอยากได้อะไรน้องน้องเอาไปเลยนะครับ เอาเอาไปเลยอยากได้อะไรหยิบหยิบเอาเลยนะเว้นเว้นให้เพื่อนด้วยนะ เอาเอาไมโครโฟนไปก็ได้ครับของที่นี่ อันนี้มันขนมอีกเอาไหมไม่เอา มันหนูโกรธครูเลยอ่ะ แต่ตัวเล็กนี่น่ารักกว่าเพื่อน หน้าเหมือนอีรองแล้วอ่ะทีนี้ก็ถามว่า What is the eighth month of the year เขาถามว่าไงครับ เดือนที่ เดือนที่แปดของปีอ่ะคือเดือนอะไรอ้าวท่องครับหนึ่งสองสาม เอ่อรอรอรอเพื่อนด้วย เออาเคบ ไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่ะเดือนอะไรครับ August เดือนอะไรสิงหาคมตอบข้อไหนครับ ตอบข้อสองนะครับตอบข้อสองอ่ะโอเค อ่ะทีนี้ ทั้งหมดตั้งเอกสารก่อนนะครับตั้งเอกสารก่อนอ่ะไม่มีอะไรอยู่ในมือนะครับไม่มีอะไรอยู่ในมือ อ่ะลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนครับปึ๊บอ่ะให้บิดขี้ครานยาวๆบิดขี้ครานเออเออ เอาบิดขี้ครานบิดขี้ครานครับเอาบิดขี้ครานยาวๆอ่ะทั้งหมดซ้ายหัน รู้จักซ้ายไหม ซ้ายอ่ะเอามือตั้งที่บ่าเพื่อนข้างหน้าครับ อ่ะแล้วก็บีบบีบอ่ะนวด นวด นวดหายเมื่อยครับนวด อ่ะนวด เอาพอเอาหันหน้ามาที่ครู ต่อไปขวาหัน เอาตั้งแล้วนวดนวดครับนวด เอานวดนวดนวดให้หายเมื่อยนวดให้หายเมื่อย เอานวดให้หายเมื่อยนวดให้หายเมื่อย เอาหันมาที่ครู ทั้งหมดกลับหลังหัน เอาตั้งนวด นวด โรงเรียนเพื่อนก็นวดได้ครับนวด เอาทั้งหมดหันมาที่เวที เอาชูมือขึ้นสูงสูงสองข้าง ปั๊บเอาสะบัดมือ เอาให้ให้มือมันหายเมื่อยจากที่เราเขียนเมื่อกี้เปิดเอามือลงเอาขยับตัวไปทางซ้าย อ่า ขยับตัวไปทางขวา อ่า เอาเด็กมาหน้าเด็กมาหน้าเออ เอาเด็กไปหลังเด็กไปหลังเออ เอานั่งนะเออเห็นไหมหายเมื่อยแล้วนะเราก็มา ลุยกันต่อนะครับลุยกันต่อ โอเคไหม อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อในข้อที่สี่นะครับ Which sentence is incorrect? Which sentence is incorrect? นะครับหนูจะเจอข้อสอบภาษาอังกฤษนะแล้วน้องจะเจอคำนี้เสมอครับ หนูจะเจอสองคำนี้ครับเด็กๆครับเวลาทำข้อสอบนะอันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมาก หนูจะเจอสองคำนี้นะสองคำนี้เสมอนะครับเวลาทำเวลาทำข้อสอบ correct แปลว่าอะไรครับ true ก็คือถูก incorrect false ก็คือ ผิดนั่นเองนะก็ถามว่าข้อไหน true ข้อไหน false นะครับข้อไหน true ข้อไหน false โอเคนะ อ่ะข้อที่สี่ตอบได้ยังตอบตกลงข้อไหนผิด ข้อไหนครับ The soldier work in the post office ก็คือทหารทำงานในไปรษณีย์ถูกไหม ผิดนะตอบข้อไหนครับตอบข้อสามนะเห็นนะเด็กๆครับคุณรู้สึกว่าหนูเริ่ม เริ่มวุ่นวายเนาะเริ่มไม่มีสมาธิใช่ไหมครับเดี๋ยวเราปิดการประชุมสิบนาทีให้ทุกคนตามอัธยาศัยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันที่นี่อีกครั้งหลังจากนี้สิบนาทีนะครับอ่ะเชิญได้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้น้องกลับมาจะไม่มีเสียงนะ โอเคครับพักผ่อนตามอัธยาศัยเข้าห้องน้ำทำอะไรครับ